พาบักโซกไส้
<laughs> พาบักโซก พากระลอกเอามาเอามาลูกอ่ะ หามายายพรมากินตัวข่อยกินแล้วเด้ อืม มา
เป็ดย่าง
เป็ด
เป็ด เอ็ม เค กับมีหยก
เป็ดเอ็ม เค
มีเวฟแล้วก็อัน
เวฟละติ
สองนี่
อืม
เวฟหมดแล้ว
อันนั้นมีหยกได้ไหม
อันนี้ล่ะ
อืม
อืมแบ่งกันกับป้าพร อ่ะ
อันอันนี้คือเป็นน้ำ
เอาเป็นน้ำน้ำเป็ดน้ำเป็ด
เออมันเป็นน้ำมันแซ่บแซ่บจน
น้ำมันละแซ่บแม่
อืม เอาอันนี้ได้เวฟบ่เนี่ย
เวฟ
นี่ไหม มันคือเป็นก้อนคักแต่น้องออย
มันเป็นนังสี่ล่ะคันเวลาเวฟแบบพวกมีอ่ะ
ตี
จ้า
น้องออยปิดฝาบ่
เห็นว่ากินเลย ปกติแม่ปิดไม่ติดก็เป็นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นมีมันเป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
ตี
ต้องใส่น้ำ
เหนียว
เอากิน
ต้องใส่น้ำแล้วเวฟติไปเวฟไหมไปลูกไปใส่น้ำแล้วเวฟไหมติ
จ้าต้องใส่น้ำใส่หยัง บ่ได้มันกินได้อยู่แห้งแวบแห้งแข็ง
ติ โอ้ติเออเออ
เวฟมันแห้งแข็ง
เออเออลองเบิ่งดูมันสิแซ่บคือขนมเส้นบ่แม่ อีแม่กินก็สิว่าบ่ซ้ำขนมเส้นพุ่นละเออเป็ด
ลองอยู่ล่ะแนวบ่เคย กิน แนวบ่เคยลองก็สิลอง
อืม เอาแจ่วไหมแล้วจำกับเป็ดเขาว่าจะต้องได้จำแจ่วแท้ละแม่อีหลีน้องออย
มีน้ำจิ้มเดี๋ยวเทน้ำจิ้มมาให้
ติยายเออเออ
น้ำจิ้มไก่เอาปะ
เอา
เอาลองเบิ่งกันเด้อแม่น่ะลองเบิ่งกันเออให้ปะ
เออลองเบิ่งก่อน
อืม จะลองเบิ่งดู
เป็นเหนียวเหนียว
มีหยกเขาเอิ้นมีหยก
นี่โยก็เป็นอย่างหนึ่ง
อืม
ของกินคู่กันมันแซ่บ
เออเอาใส่กินเบิ่งดูกินสุอย่างโลด
กินแม่มันโลด
เออ
บ่ไผได้กินลืนดอก
เออ บ่ไปได้กินลื่นเนาะ
ลองเบิ่งก่อนบาด
อืม ลองเบิ่งหาลางเที่ยเราก็บ่ใส่ดอกยายพรน้ำจิ้มเจ้าใส่เจ้าเอามาโลด อืม เอาตอนเป็ดใส่น้ำแม่ตักตอนเป็ดใส่น้ำ อืมกินแต่เอาซ้อนตักซ้อนตักจ้ะอันนั้นมันสิบ่ เออมันสิบ่ได้ อืม เป็ด อืม กินเลย ป้าพรก็กินเลยเจ้านะ
เอา
อืม
น้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มไก่
ตอนนั้นสิกินหมกหน่อไม้แต่ว่าข้าวเหนียวมีหมกหน่อไม้ได้แม่เอาบ่
อืมเอาสิถ้ากินหมกกันอันนี้แล้วก็สิกินหมกหน่อไม้ละหอมมาห่วยห่วย
เออเออ ครับจังสิอุ่นท้องแม่นบ่แม่
อื้อ
อืม แม่นไผมักหนอบักหนุ่มบ่ฮึได้พร
อืม
แม่นบ่มีหยกเนี่ย
มีอยู่กับเป็ด
อืม มีหยกยามมาเจ้าก็ยามมาติล่ะ
เอามามา แตงแม่นมาอีหยัง <laughs>
<laughs> กินอันนั้นกับอันนี้ว่าติ
เออ
มันตีคือจับขามันได้อะ
มันบ่ให้เป็นเฮ็ดหยังแม่เด้อล่ะอืม มากิน เป็นจั่งใดแม่
โอ้ยสู้ขนมเส้นบ่ได้ดอกเนื้อ
<laughs>
ขนมเส้นกินกับข้าวแซ่บอีหลีเด้
เต้
อืม ถือขนมเส้นบ่ได้ก็สิโอ้
นั่นล่ะอัน คู่เงินวัดเนี่ยเรากินขนมเส้นกับข้าวแซ่บแซ่บหิวน้ำมาท่านอันผู้ดองเขาน่ะ
<laughs> เออดองดองผู้เงินน่ะนะเออติ
มาเว้าให้ฟังเออ
อันนี้สู่ขนมเส้นบ่ได้นะแม่นะ
บ่
เออกิน ลองเบิ่งมันเบิดซุอย่างจั่งซั้นล่ะแม่อืม
อืม
อืม
บ่นัวเนาะคือขนมเส้นขนมเส้นนัวดี
เออมันพอแม่นแม่น อืมขนมเส้นมันนัว
มันบ่นัวแล้วมันบ่ได้มีน้ำน้ำซุปเนาะ
อืม อืม
บ่ได้มี
อันเป็ดเป็ดก็กินกับข้าวเอาแม่จ้ำกับแจ่วพู้นยังได้กินกับข้าวจ้ำกับแจ่ว
มันก็คนละแนวจังว่าล่ะอ่อน แม่น
เป็ดน่ะแซ่บกินเป็ดนะโซน
อืม
ยำไหม
มีขิงเด้นั่นขิงอยู่หั่น
ยำเด้อเดี๋ยวติดคอ
คันบ่แซ่บก็บ่ต้องไปเอาอย่าฝืนแม่กินกับข้าวเลยเอาออกนี้เลย คันบ่แซ่บ
อืม ไปกินให้
กินให้
หมกหน่อไม้แซ่บกว่าแม่นบ่
แม่นหอมห่วยห่วย
อืม น้องออยไปเอาแกะหมกหน่อไม้มาให้เลาไปลูกไป
มาอืม
นี่แกะแล้ว
เออไปแกะเออแกะเอามาเลยหมกหน่อไม้กับแจ่วกับอันกับแมงกับหยังที่งุ้มอยู่หั่นล่ะลูกหามาเลย
แมงบ่เอาวางซั่นจ้ะ
แล้วหมกหน่อไม้ก็ได้
อืมแล้วบ่เออแล้วบ่เข้าท่าแล้วบ่เข้าท่าอันนี้แล้วแล้วบ่เข้าท่า
เอาหมกหน่อไม้อย่างเดียวก็ได้
อืม
อันมีหยกเอามาลูกมาลองเบิ่งซั่นล่ะแม่อืมเอานี้
ข้าวมากินก้อนมันนั่นจังกิน
อืม เออ สู้ขนมเส้นบ่ได้เนาะแม่เนาะอืม
นี่เอา
อืม
มันมีข้าวก่ำตัวเนี่ย
ของแท้ อันนี้ของแท้เออ
อืม
เอ้ย เออนั่นเอามาอันนั้นแม่นหยัง ยายพรไปเฮ็ดน้ำใส่เอาไปเฮ็ดน้ำซุปใส่เอาเจ้าตุข่อยบ่
มาเด้อ ลูกหลานบ้านเนี่ยกินข้าวกับหมก
เอาน้ำมันนั้นใส่กระ
กินเด้
หน่อไม้
แซบแล้วเนี่ย
อืมอืม
ลูกหลานเลย
หมกหน่อไม้เลยแม่
อืม
อดซะว่า
ไปใบบักย่อ
อืม
เอาเอาช้อนให้เขาว่า
เอานี้ไกลๆไปยี่ยกว่าติ
เป็นยา อันนี้โลด
เอ้ยหยัง
ซื้อมันเสียเงินเสียทอง
<laughs> อาซิมเบิ่งซุอย่างล่ะคันไปกินอยู่ในร้านร้อนๆผัดแซ่บอยู่เดะล่ะแม่
เขาก็ขายดีเด้อล่ะโซน
แซ่บแซ่บกับผู้กิน
อืม เออแม่นๆ
ขายดีเด้อล่ะนี่ยกอ่ะ
อืม ผู้มัก
อืม
เอาบ่เนี่ยมันสิกัน
เออเอาโลดตักให้เลาโลดเอาติดติดหนังเลามักอยู่เป็ดอะ
บ่บ่บ่ ไว้โลดกูจะ
แต่
อืมแล้วแซ่บ
หากินเองดอก
เออเลาสิหา เลาบ่มักให้อันนี้ให้
อือเฮ็ดลงไปอ่อน
แล้วแซ่บ
เอากำน้ำเด้อ
เออ
ปนกัน อ่อนดีอยู่
ว่าหั้นก็มักหมกหน่อไม้แต่ใด
อืม
เออยืนค้ำหัวแม่โซนกินอยู่หั่นล่ะ <laughs>
กินกินน้อยเดียว
เออกินน้อยเดียว มันบ่ทันได้ไฟจานมันน่ะน่ะ มันบ่ได้ตากแดดเนาะ
มันก็
แผงมันบ่ทันได้ตากแดดอืม
มันก็ออกมาจากล้างสิ มันก็ออกมาจากล้างสิ
อืมขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
อืมแซ่บ
อืม